ตำนานปีเตอร์ ลินช์ในช่วงชีวิตของคนเรานั้น เป็นการดีที่จะใช้เวลามุ่งมั่นและทุ่มเทไปกับการทำงาน เพื่อทำให้ตัวเราและครอบครัวมีความสุข แต่หลายครั้ง การทำงานงานนั้นทำให้เราต้องสูญเสียเวลาที่จะอยู่กับคนที่เรารัก เมื่อเรามองย้อนกลับไปแล้ว ในชีวิตของเราคงไม่มีอะไรที่มาทดแทนครอบครัวได้ เรื่องราวของปีเตอร์ ลินช์น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ ที่มาที่ไปเป็นยังไง ปีเตอร์ ลินช์เกิดเมื่อปี 1944 เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะนักลงทุนและผู้จัดการกองทุนที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่ง ในวัยเด็กพ่อของเขาจากไปด้วยโรคมะเร็งเมื่อตอนที่ลินช์อายุเพียง 10 ขวบทำให้แม่ของเขาเป็นคนที่ทำงานเลี้ยงดูครอบครัวมาตั้งแต่ที่ลินช์ยังเด็ก ลินช์จบการศึกษาปริญญาตรีสาขาประวัติศาสตร์จิตวิทยาและปรัชญาจากวิทยาลัยบอสตันก่อนที่จะไปจบ MBA จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ระหว่างที่เรียนเขาทำงานพิเศษโดยเป็นแคดดี้ในสนามกอล์ฟไปด้วยซึ่งครั้งหนึ่งเขาได้ไปเป็นแคดดี้ให้กับมิสเตอร์จอร์จ ซัลลิแวนที่เป็นประธานกองทุนของ Fidelity ในขณะนั้น ลินช์ซึ่งมีความสนใจเรื่องการลงทุนอยู่แล้ว จึงไปขอสมัครงานเป็นเด็กฝึกงานที่กองทุนแห่งนี้ เขาเริ่มตำแหน่งจากเด็กฝึกงานในปี 1966 จนมาเป็นนักวิเคราะห์และได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการกองทุน Fidelity Magellan ในปี 1977 ลินช์ทำงานที่กองทุน Fidelity ตั้งแต่ปี 1977 ถึง 1990 โดยที่เขาสามารถสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นได้ถึง 29.2%ต่อปีเป็นระยะเวลา 13 ปีติดต่อกัน และชนะดัชนี S&P 511 ครั้งใน 13 ปี โดยที่สถิติดังกล่าวยังคงเป็นประวัติศาสตร์อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือถ้าเราลงทุน 1 ล้านบาทกับลินช์ในวันแรกเราจะได้เงินลงทุนกลับมาเท่ากับ 28 ล้านบาทในอีก 13 ปีต่อมา ขณะที่สินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการของเขาเติบโตจากประมาณ 600 ล้านบาทสู่ระดับ 460,000 ล้านบาท ลินช์บอกว่าเคล็ดลับที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในการลงทุนคือการทำงานหนัก บ่อยครั้งที่เขาต้องทำงาน 6 วันหรือบางครั้ง 7 วันต่อสัปดาห์นั่งอ่านข้อมูลกับกองเอกสารมหึมาเพื่อให้ได้ข้อมูลดีๆ อย่างไรก็ตามแม้เขาจะประสบความสำเร็จในการทำงานเจ้านายและลูกค้าจะชื่นชอบแต่ทำให้เขาไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวโดยเฉพาะลูกๆมากนักเขาพลาดโอกาสไปรับส่งลูกไม่ได้ไปดูการแสดงของลูกที่โรงเรียนหลายครั้ง วันหนึ่งระหว่างที่เขานั่งทำงานเขาเริ่มรู้สึกถึงความตายและคิดว่าเขาควรจะใช้เวลาไปกับครอบครัวและลูกมากกว่านี้ทำให้ช่วงกลางปี 1990 ซึ่งตอนนั้นเขาอายุเพียง 46 ปีเขาตัดสินใจที่จะไปบอกลากับเจ้านายเขา เขาได้รับข้อเสนอให้บริหารกองทุนที่เล็กลงเพื่อจะได้มีเวลามากขึ้นพร้อมกับรายได้ที่มากขึ้นแต่เขาได้ปฏิเสธข้อเสนอเหล่านี้ไป เพราะเขาคิดว่าแม้เขาจะรวยมากขึ้นกว่านี้แต่ก็ยังจนเวลาอยู่เหมือนเดิม หลังจากที่ลินลาออกตั้งแต่ปี 1990 เขามีเวลาอยู่ครอบครัวมากขึ้นจนถึงวันที่ภรรยาเขาเสียชีวิตไปด้วยโรคลูคีเมียในปี 2015 ซึ่งเขาอาจจะเสียใจมากกว่านี้ถ้าตอนนั้นเขาเลือกที่จะทำงานมากกว่าลาออกเพื่อมีเวลาให้ครอบครัว ลินบอกว่าเขาชอบเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับชาวนาผู้ทะเยอทะยานกับยักษ์วิเศษ เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่งยักษ์วิเศษบอกกับชาวนาผู้นี้ว่าเขาจะได้ที่ดินทั้งหมดเพื่อไปเพาะปลูกในขนาดพื้นที่เท่าที่เขาจะสามารถวิ่งได้เต็มกำลังในหนึ่งวัน ด้วยความที่อยากได้ที่ดินมีค่าเหล่านี้ ชาวนาผู้นี้จึงตอบรับพร้อมกับวิ่งสุดแรงจนเขาน่าจะได้ที่ดินกว้างใหญ่พอที่ชาวนาผู้นี้และครอบครัวจะใช้ทำกินไปตลอดชีวิต แต่ชาวนายังไม่หยุดวิ่ง ชาวนาวิ่งจนเหงื่อโชกหายใจแทบจะไม่ทัน เขาเริ่มถามตัวเองว่าจะวิ่งไปเพื่ออะไรอีก แต่ทั้งๆที่รู้เขาก็ยังไม่หยุดวิ่งอยู่ดีเพราะอยากจะได้ที่ดินให้มากที่สุด สุดท้ายแล้วเขาก็เหนื่อยจนสิ้นลมหายใจ ซึ่งลินบอกว่านี่เป็นตอนจบที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเขาเลยจริงๆ เรื่องราวของปีเตอร์ลินน่าจะช่วยทำให้เรามองย้อนมาและถามตัวเรามากขึ้นว่า เราจำเป็นต้องวิ่งเต็มที่ไปตลอดไหม เหนื่อยก็พักบ้าง เพราะสุดท้ายได้ที่ดินมากมายก็คงทำอะไรกับที่ดินนั้นไม่ได้ เพราะเรายังวิ่งอยู่เลย ปีเตอร์ลินเกิด 19 มกราคม ค.ศ. 1944 เป็นนักลงทุนชาวอเมริกันผู้จัดการกองทุนรวมนักเขียนและนักการกุศลในฐานะผู้จัดการกองทุนแมกเจลแลนที่ Fidelity Investment ระหว่างปี ค.ศ. 1977 ถึง 1990 ลินมีผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี 292% สูงกว่าดัชนีตลาดหุ้น S&P 500 อย่างต่อเนื่อง และทำให้เป็นกองทุนรวมที่มีผลการดำเนินงานดีที่สุดในโลกตลอดระยะเวลา 13 ปีที่ดำรงตำแหน่งสินทรัพย์ภายใต้การบริหารเพิ่มขึ้นจาก 18 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็น 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลินผู้สนับสนุนการลงทุนแบบเน้นมูลค่าได้เขียนและร่วมเขียนหนังสือและบทความเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนหลายเล่มรวมถึงหนังสือ One Up on Wall Street ซึ่งจัดพิมพ์โดย Simon and Schuster ในปี 1989 ซึ่งมียอดขายมากกว่า 1 ล้านเล่มเขาได้บัญญัติคำขวัญที่เป็นที่รู้จักกันดีหลายประการเกี่ยวกับการลงทุนส่วนบุคคลยุคใหม่เช่น ลงทุนในสิ่งที่คุณรู้และ10เท่าสื่อทางการเงินต่างยกย่องลินว่าเป็นตำนานจากผลงานของเขา ชีวิตช่วงแรกและการศึกษา ปีเตอร์ลินช์เกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม 1944 ที่เมืองนูเทิร์นรัฐแมสซาชูเซตส์ในปี 1951 เมื่อลินช์อายุได้ 7 ขวบพ่อของเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งสมองเขาเสียชีวิตใน 3 ปีต่อมาและแม่ของลินช์ต้องทำงานเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวลินช์รายงานว่าตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นตอนต้นเขาทำงานเป็นแคดดี้เพื่อช่วยเหลือครอบครัวในช่วงที่ลินช์เป็นนักเรียนชั้นปีที่ 2 ที่ Boston College เขาใช้เงินออมของเขาซื้อหุ้น Flying Tiger Airlines จำนวน 100 หุ้นในราคาหุ้นละ 7 ดอลลาร์ต่อมาหุ้นจะเพิ่มขึ้นเป็น 80 ดอลลาร์ต่อหุ้น ซึ่งกำไรจากกำไรดังกล่าวช่วยจ่ายค่าเล่าเรียนของเขา ในปีพุทธศักราช 2508 ลินสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยบอสตันโดยศึกษาประวัติศาสตร์จิตวิทยาและปรัชญาต่อมาเขาได้รับปริญญาโทบริหารธุรกิจจากโรงเรียนวอร์ตันมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียในปีพุทธศักราช 2511 อาชีพการลงทุน ความซื่อสัตย์ ในปีพุทธศักราช 2509 ลินได้รับการว่าจ้างให้เป็นผู้ฝึกงานกับ Fidelity Investments ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขาเคยเป็นแคดดี้ให้กับประธาน Fidelity ดี จอร์จ ซัลลิแวน และคนอื่น ๆ ที่ Braeburn Country Club ในนิวตันรัฐแมสซาชูเซตส์ในตอนแรกเขาครอบคลุมอุตสาหกรรมกระดาษเคมีและสิ่งพิมพ์ และเมื่อเขากลับมาหลังจากประจำการในกองทัพเป็นเวลา 2 ปีเขาก็ได้รับการว่าจ้างอย่างถาวรในปีพุทธศักราช 2512 ครั้งนี้ลินได้รับมอบหมายให้ติดตามอุตสาหกรรมสิ่งทโลหะการทำเหมืองแร่และเคมีภัณฑ์และในที่สุดก็ได้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของ Fidelity ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 ถึงพุทธศักราช 2520 กองทุน Fidelity Magellan ในปีพุทธศักราช 2520 ลินได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้ากองทุน Magellan Magellan Fund ซึ่งในขณะนั้นยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก โดยมีสินทรัพย์ 18 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อลินลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการกองทุนในปีพุทธศักราช 2533 กองทุนได้เติบโตจนมีสินทรัพย์มากกว่า 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมีสถานะเป็นหุ้นมากกว่า 1,000 ตัวตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 ถึงพุทธศักราช 2533 กองทุนแมกเจลแลนมีผลตอบแทน เฉลี่ยต่อปี 29.2% และในปีพุทธศักราช 2546 กองทุนนี้ยังมีผลตอบแทน 20 ปีที่ดีที่สุดในบรรดากองทุนรวมทั้งหมด ลินเข้ารับตำแหน่งเมื่อแม็กเจลแลนยังเป็นกองทุนขนาดเล็กโดยไม่ได้รับข้อจำกัดจาก Fidelity เกี่ยวกับประเภทของหุ้นที่เขาสามารถซื้อได้ และมีเพียงกฎหมายหรือข้อบังคับเท่านั้นที่จำกัดเขามุ่งเน้นไปที่บริษัทแต่ละแห่งที่เขาคิดว่าเป็นการลงทุนที่ดีมากกว่ากลยุทธ์โดยรวมใดๆ โดยเริ่มจากบริษัทขนาดใหญ่ในสหรัฐแล้วค่อยๆ เปลี่ยนความสนใจไปที่หุ้นขนาดเล็กและหุ้นต่างประเทศลินประสบความสำเร็จในหุ้นหลากหลายประเภทจากหลากหลายอุตสาหกรรมจากรายงานของ Beating the Street พบว่า หุ้นที่เขาเลือกทำกำไรได้มากที่สุดขณะบริหารกองทุนแม็กเจลแลนได้แก่แฟนีแม่ 500 ล้านดอลลาร์ ฟอร์ด 199 ล้านดอลลาร์ ฟิลิปมอริส 111 ล้านดอลลาร์ MC 92 ล้านดอลลาร์ วอลโว 79 ล้านดอลลาร์ General Electric 76 ล้านดอลลาร์ General Public Utilities 69 ล้านดอลลาร์ Student Loan Marketing 65 ล้านดอลลาร์ Kemper 63 ล้านดอลลาร์ และ LWS 54 ล้านดอลลาร์ ปรัชญาการลงทุน ลินได้เขียน รวมกับจอห์นรอสใช้ผู้เขียนร่วม ข้อความเกี่ยวกับการลงทุน 3 เรื่อง One Up on Wall Street และ Learn to หนังสือเล่มสุดท้ายนี้เขียนขึ้นสำหรับนักลงทุนมือใหม่ทุกวัยโดยเฉพาะวัยรุ่นโดยพื้นฐานแล้ว One Up ทำหน้าที่เป็นทฤษฎีในขณะที่ Beating the Street ทำหน้าที่เป็นการประยุกต์ใช้ One Up นำเสนอเทคนิคการลงทุนของลินช์รวมถึงบทต่างๆ ที่อุทิศให้กับการจำแนกประเภทหุ้นการฝึกซ้อม 2 นาทีตัวเลขที่มีชื่อเสียงและการออกแบบพอร์ตโฟลิโอหนังสือ Beating the Street ส่วนใหญ่ ประกอบด้วยการอภิปรายหุ้นอย่างละเอียดเกี่ยวกับหุ้นที่ลินช์เลือกสรรในนิตยสาร BLS ปี 1992 ซึ่งเป็นการอธิบายแนวคิดที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้หนังสือทั้งสองเล่มจึงเป็นเอกสารการศึกษาสำหรับนักลงทุนทุกระดับความรู้หรือความสามารถ นอกจากนี้ลินยังเขียนบทความเกี่ยวกับการลงทุนชุดหนึ่งให้กับนิตยสาร Word ซึ่งขยายความแนวคิดและบริษัทต่างๆ มากมายที่กล่าวถึงในหนังสือเหล่านั้น ผมพบว่าเมื่อตลาดตกต่ำและคุณซื้อกองทุนอย่างชาญฉลาดสักวันหนึ่งในอนาคตคุณจะมีความสุขคุณจะไม่ประสบความสำเร็จได้ด้วยการอ่านหนังสือที่ว่าถึงเวลาซื้อแล้ว ลินเป็นผู้บัญญัติศัพท์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดบางคำสำหรับกลยุทธ์การลงทุนส่วนบุคคลในยุคใหม่ หลักการลงทุนที่โด่งดังที่สุดของเขาคือลงทุนในสิ่งที่คุณรู้ ซึ่งเป็นการเผยแผ่แนวคิดทางเศรษฐกิจของความรู้ท้องถิ่น เนื่องจากคนส่วนใหญ่มักจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในบางสาขาการใช้หลักการลงทุนในสิ่งที่คุณรู้ ขั้นพื้นฐานนี้ช่วยให้นักลงทุนรายย่อยสามารถค้นหาหุ้นที่ดีแต่ราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงได้ลินใช้หลักการนี้เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับนักลงทุนเขามักกล่าวอยู่เสมอว่านักลงทุนรายย่อยมีศักยภาพในการสร้างรายได้จากหุ้นมากกว่าผู้จัดการกองทุน เพราะพวกเขาสามารถมองเห็นการลงทุนที่ดีในชีวิตประจำวันได้ก่อนตลาดหุ้นวอลสตรีทในหนังสือแนะนำการลงทุนคลาสสิกสองเล่มของเขาเขาได้สรุปการลงทุนหลายอย่างที่เขาพบเมื่อไม่ได้อยู่ในออฟฟิศตัวอย่างเช่นในหนังสือ One Up Lynch อธิบายว่าเขาลงทุนในดังคิน โดนัทส์ไม่ใช่หลังจากอ่านเกี่ยวกับบริษัทใน The Wall Street Journal แต่หลังจากที่ประทับใจกับกาแฟของพวกเขาในฐานะลูกค้าโดยคาดว่าคนอื่นๆ จะประทับใจในทำนองเดียวกัน และสังเกตเห็นว่าสาขาของบริษัทในบอสตันมีลูกค้าหนาแน่นอยู่เสมอ เขาจึงศึกษาสถานะทางการเงินของบริษัทและตัดสินใจลงทุนในดังคิน โดนัทส์ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดที่เขาเคยซื้อลินเชื่อว่านักลงทุนรายย่อยสามารถเลือกลงทุนอย่างชาญฉลาดในลักษณะเดียวกันได้ โดยสังเกตโอกาสเฉพาะอย่างเช่นดังคิน โดนัทส์หรือให้ความสนใจกับแนวโน้มธุรกิจในอาชีพและงานอดิเรกของตนเองหนังสือของเขาได้ยกตัวอย่างจาก Mutual Fund เพื่ออธิบายว่ามือใหม่ควรอ่านและตีความเอกสารของบริษัทอย่างไรเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับมูลค่าหุ้นกำไรกระแสเงินสดและข้อมูลอื่นๆ ลินได้กล่าวไว้ในหนังสือ One Up on Wall Street ว่าการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านปรัชญาและตรรกศาสตร์มีความสำคัญต่ออาชีพการงานของเขามากกว่าการเรียนคณิตศาสตร์ หรือการเงินที่เขาเรียนเพื่อเข้าศึกษาต่อในหลักสูตร MBA ที่วอร์ตันเขาเริ่มเชื่อว่าทฤษฎีการลงทุนสองทฤษฎีที่แพร่หลายในแวดวงวิชาการได้แก่สมมติฐานการเดินสุ่มและสมมติฐาน ตลาดที่มีประสิทธิภาพนั้นขัดแย้งกันแนวคิดที่อาจารย์ในโรงเรียนสอนมักถูกหักล้างโดยผู้เชี่ยวชาญระหว่างที่เขาฝึกงานที่ Fidelity ดังนั้นเขาจึงพึ่งพาผู้ปฏิบัติมากกว่านักทฤษฎีสำหรับผมแล้ว สิ่งที่ควรจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจการลงทุนกลับมีแต่จะช่วยให้คุณล้มเหลว การวิเคราะห์เชิงปริมาณสอนผมว่าสิ่งที่ผมเห็นเกิดขึ้นที่ Fidelity นั้นไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ ลินยังได้โต้แย้งเกี่ยวกับการจับจังหวะตลาดโดยระบุว่านักลงทุนสูญเสียเงินไปมากกว่ามากจากการเตรียมตัวสำหรับการแก้ไขหรือพยายามคาดการณ์การแก้ไขมากกว่าการสูญเสียจากการแก้ไขนั่นเอง ลินทำให้กลยุทธ์การลงทุนในหุ้น GH Growth at a Reasonable Price เป็นที่นิยมซึ่งเป็นวิธีการเลือกหุ้นแบบผสมผสานที่สร้างสมดุลระหว่างศักยภาพการลงทุนแบบ Growth สำหรับการเพิ่มขึ้นของราคาหุ้นกับวินัยการลงทุนแบบเน้นคุณค่า Value Investing เพื่อหลีกเลี่ยงการซื้อหุ้นที่ราคาสูงเกินไป ปัจจุบันมีกองทุนที่มีชื่อเสียงหลายกองทุนที่ปฏิบัติตามแบบจำลอง GHT ตั้งแต่กองทุนหุ้นเช่น Fidelity Investments Fidelity Contrafund FCNTX และ MSN Fund ไปจนถึงกองทุนดัชนีเช่น Russell Index S&P Russell 1000 Growth Index เขายังเป็นผู้บัญญัติศัพท์คำว่า ten bagger ในบริบททางการเงิน ซึ่งหมายถึงการลงทุนที่มีมูลค่า 10 เท่าของราคาซื้อเดิม และมาจากกีฬาเบสบอล ซึ่งจำนวน bags หรือ bases ที่ผู้ตีสามารถวิ่งไปถึงได้นั้นเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของการตีของนักวิ่งคนนั้นนักเบสบอลที่ตีโฮมรันจะผ่านทั้ง 4 เบส ดังนั้นการตีดังกล่าวจึงบางครั้งเรียกว่า four bagger ในทำนองเดียวกันการตีสองครั้งของเบสบอลก็บางครั้งก็เรียกว่า two bagger ดังที่ลินช์เขียนไว้ใน One Up on Wall Street ว่าในธุรกิจของผม four bagger นั้นดีแต่ ten bagger นั้นเทียบเท่ากับโฮมรันสองครั้งและดับเบิลหนึ่งครั้ง ในหนังสือ Beating the Street ลินได้อธิบายอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่าโดยส่วนใหญ่แล้วกลุ่ม NAC National Association of Investors จะซื้อหุ้นในบริษัทที่มีการเติบโตและมีการบริหารจัดการที่ดีมีประวัติความเจริญรุ่งเรืองและมีรายได้เพิ่มขึ้นนี่คือดินแดนแห่งบริษัทที่ทำกำไรได้มากซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะทำกำไรได้ 10 20 หรือแม้แต่ 30 เท่าของเงินลงทุนเดิมภายใน ชีวิตส่วนตัว ลินแต่งงานกับแคโรลีนแอนฮอฟและร่วมก่อตั้งมูลนิธิลินพวกเขามีลูกสาว3คนภรรยาของเขาเสียชีวิตในเดือนตุลาคม 2558 เนื่องจากภาวะแทรกซ้อนของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวขณะอายุ 69 ปีเขาเป็นคาทอลิกที่เคร่งครัด ความมั่งคั่งและการกุศล ในปีพุทธศักราช 2549 นิตยสารบอสตันได้จัดให้ลินอยู่ในรายชื่อ 50 อันดับแรกของชาวบอสตันที่ร่ำรวยที่สุด โดยเขาอยู่ในอันดับที่ 40 ด้วยมูลค่าทรัพย์สินสุทธิรวม 352 ล้านเหรียญสหรัฐ แม้ว่าเขาจะยังคงทำงานพาร์ทไทม์ในตำแหน่งรองประธานบริษัท Fidelity Management and Research ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาการลงทุนของ Fidelity Investments โดยใช้เวลาส่วนใหญ่ในการให้คำปรึกษาแก่นักวิเคราะห์รุ่นใหม่แต่ปีเตอร์ลินช์ก็ยังคงให้ความสำคัญกับงานการกุศลเป็นอย่างมากเขากล่าวว่าเขามองว่างานการกุศลเป็นรูปแบบหนึ่งของการลงทุนเขากล่าวว่าเขาชอบบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนแนวคิดที่เขาคิดว่าสามารถเผยแพร่ได้เช่น First Night เทศกาลส่งท้ายปีเก่าที่เริ่มต้นขึ้นในบอสตันในปีพุทธศักราช 2519 และได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนอื่น ๆ กว่า 200 แห่ง และ City Year โครงการบริการชุมชนที่ก่อตั้งขึ้นในบอสตันในปีพุทธศักราช 2531 ซึ่งปัจจุบันดำเนินงานอยู่ใน 29 เมืองทั่วสหรัฐอเมริกา ครอบครัวลินช์บริจาคเงินเป็นหลัก 5 วิธีคือบริจาคเป็นรายบุคคลผ่านมูลนิธิลินช์ผ่านกองทุนบริจาคเพื่อการกุศลฟิเดลิตี้และผ่านมูลนิธิการกุศล2แห่ง ครอบครัวลินช์ได้บริจาคเงินส่วนตัว 10 ล้านดอลลาร์ให้กับวิทยาลัยบอสตัน ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของปีเตอร์ลินช์ต่อมาบริติชโคลัมเบียได้ตั้งชื่อโรงเรียนลินช์ว่า Lynch School of Education and Human Development ตามชื่อครอบครัว มูลนิธิลินช์ซึ่งมีมูลค่า 125 ล้านเหรียญสหรัฐได้มอบเงินสนับสนุน 8 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2013 และได้มอบเงินช่วยเหลือไปแล้ว 80 ล้านเหรียญสหรัฐนับตั้งแต่ก่อตั้งมูลนิธิสนับสนุนการศึกษาองค์กรทางศาสนาองค์กรทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์รวมถึงโรงพยาบาลและการวิจัยทางการแพทย์ตัวอย่างเช่นมูลนิธิ ได้บริจาคเงิน 20 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อก่อตั้ง Lynch Leadership Academy LLA ในปี 2010 ซึ่งเป็นโครงการวิจัยและฝึกอบรมสำหรับผู้อำนวยการโรงเรียนที่ Carter School of Management ของ BC มูลนิธิ Lynch เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักรายแรกของ Teach for America America's และ Partner in Health Lynch ได้รับการแต่งตั้งให้เข้าสู่หอเกียรติ Junior Achievement US Business ในปี 1991 ลินช์เป็นสมาชิกของคณะกรรมการสมาคมแพทยศาสตร์ฮาร์วาร์ด